แสงลง แสงลงไป
นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิเข้าสู่พิธีสงฆ์นะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมกันอยู่ในบริเวณโบสถ์นะครับ ในเวลานี้นะครับ
น้ำพ่อนี่ เอาน้ำพ่อใส่ไป
อย่าลืมอย่าเพิ่งไปครับ เงินก็ได้ครับ เดี๋ยว พระเพิ่นได้สวดพร้อมนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณนาราทีเที่ยงนะครับ ขึ้นยังครับ บ่ได้ไทย ไทยหายกับโดน
ตื่นกี่โมง
เป็นมื้อวันดีนะครับ
เหรอ
ไหว้ครูของหมอลำเสียงวิหค
ไม่ใส่
แอบยกขึ้น
เอา
เออ เออ
อะไร นี่แหละ เวลาไปแซ่บด้วยนะ เดี๋ยวเวลาเราลงก็คือ
เดี๋ยวไม่ แต่เขาจะโฟกัส แต่เขาจะโฟกัส เขาคุมได้ เดี๋ยวพี่โยกำลังเข้ามา พี่โยเข้ามาเลย เข้ามาเลย
ไป
ครับผม
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่ถึงหรอ
สาธุสาธุสาธุเด้อลูกหลานขอกราบ
ยังไม่เข้าไป
ภูมิเจ้าที่เจ้าทางแม่ธรณีที่ค้ำบ้านให้เป็นผู้ความเป็นอยู่ที่บ้านที่เรือนปู่ย่าตายายให้ปู่สังกะสายาสังกะสีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ปกป้องคุ้มครองบ้านเลขที่35หมู่3บ้านบ่อคำตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีบ้านพักหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรอลังการโชว์แห่งนี้มื้อนี้ลูกเต้าได้ทำพิธีการไหว้ครูเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับลูกกับเต้าก่อนไปออกการออกงานลูกหลานจึงนำผลหมากรากไม้ของคาวของหวานเหล้าไหไก่โตอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมื้อนี้นำมาถวายให้แก่ปู่ย่าตายายภูมิเจ้าที่เจ้าทางจงลบจงรับเอาของลูกของหลานของลูกของเต้าเด้อบัดนี้ต่อไปนี้ให้มีสิริมงคลแก่ลูกแก่หลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรทุกๆชีวิตไปทำการแสดงไสไก่มีแต่พี่น้องฮักพี่น้องเมตตาพี่น้องนิยมสมพรนิยมชมชอบบ่พอสิได้ก็ได้บ่พอสิดีก็ดีให้ม่วนให้คล่องงานการก็ให้ไหลมาเทมาจังสองวงเด้อปู่เด้อเอาวงละ200 300งานพุ่นล่ะบ่ว่าสิเป็นสปอนเซอร์บ่ว่าสิเป็น
ขอบพระคุณนะครับ
อันใดดีๆให้ ลูกหลานเสียงวิหกอลังการโชว์ได้มีโอกาสได้รับโอกาสนั้นให้ปู่ให้ย่านำคุ้มครองลูกเต้าสุผู้สุคนเดินทางไปทำการแสดงไสก็ตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากพายุปราศจากลมปราศจากฝนให้มีแต่สิ่งดีๆ
เข้ามา เข้ามาแล้วก็เอาใหม่ บอกพี่
เกิดแต่มื้อดีๆผู้ใดมาเบิ่งมื้อใดก็ให้มักให้ชื่นชมให้ม่วนม่วนสู่หม้องสู่บ่อนได้งานสู่บ้านได้งานสู่จังหวัดสู่อำเภอเด้อสาธุ
เอออ่านไปแล้ว เขามารับลูกเขามารับลูกเป็นที่
บ่ใส่ก็ได้เดะ
ก็ใส่ก็ได้ดิ
อาจารย์
อาจารย์
บ่ใส่เสียงก็ได้เดะ
ก็ใส่เสียงก็ได้ดิ
สิแล้ว
ทีแล้ว
มันสิเผลอเว้าไปทั่วนั่นบ่แม่นหยังดอก <laughs> เอาอีหล่าไปใส่ เอาขึ้นไป เอาไปห้อยให้ปู่ไป เอาไม้พออันหนึ่งก็ได้สิมา ไป
คุณอันนี้เนี่ยแต่ว่า
เปิดอยู่ครับ
นี่พี่น้อง
เอาอยู่นี่คือว่ามีโอ้
นี่สิมาตัว
ไม่ติด
ครบแล้วเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยบัด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แมนแต่ว่าตัวรับตอนนี้อยู่ผมมีตัวเดียวนะ ที่ตอนนี้มีแค่กล้องตัวเดียวนะอยู่กับผมไม่มีแล้วตอนเนี้ย เออ
เสียงรถสิพ่อ เอาเสื้อ ไปค่ายอันคุณ หาแบงค์สัมภาษณ์มวยบ่อย
ไม่พี่ต้อง
ไปไม่น่าไปบ่ติด
ไปทางผู้นำ
ไม่ไปยังน้ำนอว่า
บอกให้ไป สัมภาษณ์ให้ มอนกเป็นคนบอก เพราะว่าไปถ่ายทางพู้น รู้แล้ว
ไอ้บอยได้ยัง เดี๋ยวข่อยยากกันอยู่อ้าย
ไปใส่พ่อไปใส่
แล้วเข้าไปได้ แล้วเข้าไปได้เหรอ
เด้นี่ ใช่ เอานี่ไปน้ำคุณนะแก
โอ้แล้วมาข้างหลังบ้าน
ไม่ได้ประวัติบ่
แล้วว่าให้ถ่ายนะ ฮะ จัก พวกซื้อเลยเหรอมันว่า 2 ปีแล้ว อยู่นี่เฮาก็เฮ็ดเฮาก็หาแนวมันดีใส่ล่ะเฮามี ความสามารถมีคุณภาพอยู่แล้วบัดนี้เฮาเป็นนางเอกแม่นบ่เป็นนางเอกบัดนี้เป็นนางเอกนี่คือมันสิเป็นไอดอลของหมู่โดยอัตโนมัติเลยเดะทุกคนนี่สิมองเฮาเป็นตัวอย่างพร้อม ฉะนั้นการเฮ็ดหยังของเฮามันสิมีผลกับ วงมากๆเลยเพราะว่าน้องๆโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ต่อไปเฮาสิใหญ่ขึ้น แม่นเฮาบ่บอกว่า มาเบิ่งเฮาเด้อเอาเฮาเป็นตัวอย่างเด้อนี่เขาก็เบิ่งอยู่แล้วมันเป็นแบบนี้แม่นบ่อ้ายมันเป็นคือจั่งหมู่ผมไปอยู่นำพ่อสมจิตไปอยู่นำนี่เพิ่นก็บ่ได้สอนเฮาดอกแต่ว่าเฮา เห็นเพิ่นเป็นตัวอย่าง เพิ่นพาเฮ็ดจั่งใด เฮาก็เฮ็ดจั่งซั้น เฮาก็สิเป็นแบบนั้นต่อไป ในปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกัน <coughs> ได้เมือบ้านเทื่อบ่ล่ะ
บ่ได้เมือเลยค่ะ
ไปอยู่บ้านเจ้าของหรืออยู่บ้านแม่คงอยู่
อยู่บ้าน อยู่ขอนแก่น โดนๆ ได้เมือ
นั่นล่ะครับ ตั้งใจเอา มัน เฮาสิเก่งไปหน้าอยู่ดอก ความสามารถเฮามีเป็นทุนอยู่แล้ว เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง ยามเฮาสิเฮ็ดอิหยัง คืออ้ายว่า เจริญไปหลายกว่านี้ <laughs> จ้า
อ้ายกินข้าวไป
อ้ายพยายามสิบ่กินเด้ กิน
พยายาม
มื้อละคาบ มันสิเปิดวงแล้วมันสิใส่ชุดบ่ได้
มื้อนี้อ้ายได้ไปงานบ่คะ หรือว่าจะ
บ่ อ้ายแม่นอยู่กับวงตลอดเลยครับ เปิด 27 ช่วงนี้มันก็เกี่ยวกัน ที่แรกว่าสิบ่ได้มาซ้ำอยู่นี่ คือตายเห็นตอนอยู่นำน่ะ
อันนี้บ่ทันได้เป็น อันนี้อยู่ บ่ทันได้พากัน
มันเป็นวงใหม่ มันก็ต้องอดทนเอาล่ะ
พากัน
อย่างน้อยมันก็มีวงเสียงวิหคนี่ค้ำอยู่ คือมันมีสินค้าขายดีค้ำอยู่ เขาก็เป็นคนเก่ง ไอ้นกเขาก็การตลาดเก่ง เขาก็สิเอาสินค้าขายดีออกก่อน เอาเฮาตาม เพื่อที่สิให้มันไปนำกันได้
พี่อายถ่ายรูปให้หน่อยสิ
ลูกๆ นักแสดงครับ ทุกคนนะครับ นักแสดงนักดนตรีครับ ที่จะร่วมพิธีนะครับ ขอเรียนเชิญคุณแม่นะครับ นั่งเก้าอี้ทางด้านหลังนะครับ ให้ทางหน้าเป็นพื้นที่ให้ลูกๆ ที่จะเข้าพิธีไหว้ครูครับ คุณแม่นั่งเก้าอี้ข้างเทิงเลยครับ ลูกๆ ทุกคนครับ ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับ ขอให้มาพร้อมกันนะครับ เตรียมเครื่องบูชาที่เราเตรียมไว้ขันห้านะครับ